ไม่ว่าจะทำเพื่อธุรกิจ หรือว่าทำเพื่อครอบครัวนะครับ ผมก็จะมองหาสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ คือถ้าเป็นเรื่องของการคุ้มครองชีวิตและการลงทุนเนี่ยผมก็จะมองหาสิ่งที่จะมาตอบโจทย์ความต้องการของผมในระดับสากลครับ คือต้องพร้อม ต้องน่าเชื่อถือ ผมจึงเลือก AIA Infinite Wealth Prestige ผมเลือกก็เพราะว่านี่คือโอกาสนะครับที่ผมจะได้เข้าถึงการลงทุนระดับโลกจากพันธมิตรที่ AIA เขาคัดสรรมา ทั้ง Wellington Management นะครับ ซึ่งก็เป็นบลจ.อันดับต้นๆที่บริหารสินทรัพย์ของนักลงทุนสถาบันในอเมริกา Baillie Gifford เองก็โดดเด่นจริงๆครับ ทั้งด้านการค้นหาบริษัทที่จะเป็นนวัตกรรมของโลกแห่งอนาคต แล้วก็มีประสบการณ์ด้านการลงทุนมานานกว่า100 ปีเลยทีเดียว ส่วน BlackRock อันนี้ก็เป็นบริษัทที่มีลูกค้าจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีว่านี่คือบลจ.ที่มีมูลค่าสินทรัพย์ภายใต้การดูแลของเขามากที่สุดในโลก แน่นอนครับมีพันธมิตรที่ดีแล้วนะครับก็ต้องมีมืออาชีพที่เก่งที่จะมาช่วยเราดูแล เพราะว่าการลงทุนในทุกสินทรัพย์นั้นมาพร้อมกับความผันผวนที่ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ AIA เขาก็มีทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จะมาช่วยจัดการทำให้ผมเนี่ยวางใจ แล้วก็เอาเวลาตรงเนี้ยไปดูแลธุรกิจแล้วก็ไปดูแลครอบครัวของผมได้แบบที่ผมเอง ไม่ต้องกังวลเลยครับ ผมมั่นใจนะครับว่า AIA เขาเลือกแต่สิ่งที่ดีที่สุดมาให้เราเสมอ
AIA Infinite Wealth Prestige ก้าวสู่การลงทุนระดับสากล